เยอะไปว่ะ ตรงนี้มันไม่มียาร้านขายยาเลยอะ คลินิกก็ไม่มี
โหยากว่ะเจอ ยังบาดเจ็บอยู่เลย
50%เลยดีกว่า
มันไม่มีวงแดงๆเลยสักที่
โห
เดี๋ยว
โอ้พี่โจหนัก
ใช่หนักจริง
พี่โจหนัก
หนักอยู่หนักอยู่
ยังไงดีวะ
ผมลงมา 50%
เนี่ยเลือด
โอเค
แล้วเนี่ย
เลือดเหลืออยู่นิดหนึ่งเด้อ
เอางี้ เลนเซอร์ปกป้องไหวไหมสองคนเนี่ย หรือว่าปินต้องเอินออกไปหา
ทำยังก็ได้
ปกป้องด้วย มีดผ่าตัดกับ
หรือว่าจะเอาไม้เบสบอล
โหศพเยอะเกินเดี๋ยวนะ
ปกป้องด้วยมีดผ่าตัดกับอะไรเป็น weapon อีกว่าขอดูก่อนสิ เรามีแค่มีดผ่าตัดกับเอ๊ะแล้ว butter knife เราหายไปไหน จำได้ว่าตะกี้มี butter knife อุ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตูมตาม
ฮ่าฮ่า
ระเบิดมันแรงขนาดนี้เลยเหรอกูตาย
ตูมตาม
โอ้
ชิบหาย
โห
โอเคโอเคเรา
หาย
เอ่อ
ไป
โอ้ what the fuck what is that?
นี่ สองคนนี้สองคนนี้ไปที่อื่นเดี๋ยวรอให้ ไปวิ่งไปเดี๋ยวรอให้
โอเค